ครับสวัสดีครับผมประกาศิตจาก What Car Thailand นะครับวันนี้ครับเรามาในทริปแบบสบายๆนะครับมีผู้บริหาร Mercedes-Benz ขับให้ก็คือพี่ดอมของเรานั่นเองนะครับขับให้มา2วันและวันนี้ก็ให้ทีมผู้สื่อข่าวนะได้มีโอกาสขับตัวนี่สปินคันใหญ่นะครับ แต่วันนี้เรามีรถที่น่าสนใจเนี่ยที่เป็นรถแนวเขาเรียกว่าแวนนะครับขนาดกลางกับขนาดใหญ่เรามาดูกันที่ตัวนี้ครับ Vito ตัวนี้เป็น Vito 119 CDI นะครับสำหรับ Mercedes-Benz Vito คันนี้เป็นรุ่นที่เปิดตัวมาล่าสุดเลยเขาก็จะมีจุดเด่นในเรื่องของการเป็นรถครอบครัวที่ไม่ใช่รถ SUV ขนาดกลางแล้วก็ขนาดใหญ่แต่เป็นรถเขาเรียกว่าเป็นรถตู้หรือเป็นรถแวนนะขนาดกลางที่มีประตูสไลด์สองข้างด้านหน้าเนี่ยกระจังก็จะเป็นกระจังแบบโครเมียมตัดสลับแบบดีไซน์แบบมินิมอลโลโก้เบนซ์ขนาดใหญ่ตัวนี้เขาก็จะมีกล้องมองรอบคันมาให้นะครับแล้วก็มีในเรื่องของเซ็นเซอร์เนี่ยมีมาให้เพราะรถเขาเนี่ยขนาดใหญ่อยู่พอสมควรดีไซน์เนี่ยผมชอบเวอร์ชั่นนี้นะมันดูแล้วมันดูแบบไม่โบราณดูแบบมีอะไรแล้วก็สามารถที่จะเทียบคู่กับคู่แข่งได้อย่างพวก Alphard หรือว่า Lexus ได้นะครับสำหรับตัวนี้นี่ไฟหน้านี่ก็เป็นตัว multi-beam นะครับเป็นไฟสูงต่ำอัตโนมัติแล้วก็เป็น ตัวลำแสงที่เป็น ลำแสงที่ส่องสว่างไกล พอสมควรนะสำหรับตัวนี้ก็คือเทคโนโลยีล่าสุดของ Mercedes-Benz เนี่ยเรามาดูกันที่ด้านข้างล้อแม็กสวยทีเดียวตันๆแบบ5ก้าน ขอบ18แข็งแรงดิสเบรกเนี่ยขนาดใหญ่ยางแก้มหนาๆเนี่ยผมชอบนะมันใช้งานปกติทั่วไปเนี่ยมัน support พวกถนนที่เป็นถนนคอนกรีตถนนลาดยางหรือว่าเราจะออกต่างจังหวัดที่เป็นถนนขรุขระได้ส่วนในเรื่องของด้านข้างเนี่ยกระจกมองข้างเขาเป็นแบบดำด้านนี่เป็นพลาสติก ตัวนี้นะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวที่แก้มข้างมาให้ไฟเลี้ยวไม่ได้อยู่ตรงนี้นะสำหรับ Vito รุ่นนี้นะครับส่วนดีไซน์ของเขาเนี่ย คันนี้ไม่มีหลังคากระจกเป็นหลังคาปิดแบบ ปกติเลยผมชอบนะหลังคาปิดเนี่ยมันไม่ร้อนแล้วก็บำรุงรักษาง่ายที่จับก็จะเป็นแบบสีดำด้านปกติทั่วไปเลยนะครับเราไล่เรียงมาดูกันถึงด้านท้ายนี่ ส่วนพวกเสา A เสา B แล้วก็เสา C ต่างๆเนี่ยออกแบบลงตัวติดฟิล์มดำเนี่ยในช่วงของ ผู้โดยสารตอนกลางกับตอนท้ายเนี่ยมันก็จะเรียบติดกันกระจกมันดูติดกันนะสวยอยู่พอสมควรด้านหลังก็เป็นดิสเบรกขนาดใหญ่เหมือนกันล้อแม็ก5ก้าน18นิ้วนะครับเรามาดูกันที่ด้านท้าย ด้านท้ายนี่ไฟ LED ที่เป็นลำแสงแบบเข้มๆก็ช่วยในเรื่องของทัศนวิสัยเป็นแบบ 3D นะสวยทีเดียวครับเป็นรมดำแล้วก็เล่น 3D ลูกเล่นข้างในเป็นสีแดงเป็นไฟเลี้ยวไฟถอยไฟเบรกเนี่ยเป็นแบบ LED มีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้ในเรื่องของ ด้านท้ายฝาเปิดกระโปรงท้ายแล้วกันผมเรียกแบบนี้นะครับมีที่ปัดน้ำฝนมาให้นะครับมีโลโก้ที่บ่งบอกว่าเป็น Vito มาให้นะครับโลโก้ Mercedes-Benz รหัส 119 CDI ซึ่งแสดงว่าคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบนั่นเองในเรื่องของสมรรถนะหรือว่าจะเป็นในเรื่องของการขับขี่เนี่ย เครื่องยนต์รุ่นนี้ CDI เนี่ยหรือว่าเครื่องยนต์ดีเซลของ Mercedes-Benz เนี่ยทำได้ค่อนข้างดีทีเดียว เราเปิดด้านท้ายด้านท้ายนี่ไม่ใช่ไฟฟ้านะเป็นแบบเขาเรียกว่า ด้านท้ายนี่ไม่ใช่ด้านท้ายไฟฟ้านะครับเป็นแบบเปิดธรรมดานี่ เป็นไฮดรอลิกแบบธรรมดาแต่ก็ดี ราคาไม่แรงแล้วก็เป็นในเรื่องของการใช้งานความทนทานต่างๆคือเน้นซื้อไปใช้งาน ด้านหลังเนี่ยท่านผู้ชมก็สามารถที่จะ พับได้นะครับเลื่อนหรือว่าจะดันเลื่อนขึ้นหน้าเดินหลังได้ตามรางเลื่อนต่างๆเนี่ยแต่อันเนี้ย มันต้องไปเลื่อนด้านหน้าแต่ว่าเขาสามารถที่จะ พับ เบาะนะครับใส่ของใส่สัมภาระแล้วก็เลื่อนเบาะเนี่ยขยับขึ้นไปเพื่อเพิ่มพื้นที่ การใช้งานหรือว่าพื้นที่ใช้สอยได้นะครับ มีที่จับด้วยนะคุณผู้หญิงนะครับที่ไปเนี่ยก็หรือว่าเราเองที่ตัวไม่สูงมากก็ดึงได้มีหอกมีขอดึงมาให้ ในเรื่องของระบบความปลอดภัยก็มีอัลตราโซนิกมาให้มีไฟทับทิม ช่วยในเรื่องของการมองเห็นด้านหลังมาให้นะครับนี่มีอัลตราโซนิกด้านข้างมาให้ด้วยเช่นกัน เราตามมาดูกันที่ ในห้องโดยสารกันในเรื่องของ ตำแหน่ง ผู้ขับขี่ นี่นะครับ ตำแหน่งผู้ขับขี่ของเขาเนี่ยก็ยังคงความเป็น Mercedes-Benz อยู่นี่เห็นไหมทุกคน พวงมาลัย3ก้านมัลติฟังก์ชันนะเกียร์เนี่ยเป็นเกียร์คอหรือว่าเกียร์ ที่เป็นก้านยกอยู่ทางด้านขวามือนะครับมี paddle shift มาให้ด้วยนี่บวกลบนะครับ โอเคนะก็ให้มาค่อนข้างครบนะครับดีไซน์ในเรื่องของแดชบอร์ดด้านหน้าเนี่ยเป็นวัสดุที่แข็งสีดำก็ดูแข็งแรงดี ตัดสลับกับ gloss black ส่วน display ด้านหน้าเนี่ยเป็นแบบอนาล็อกนะครับเป็นเข็มทั้ง2อันแล้วก็มี display ที่เป็นจอ LCD บอกในเรื่องของระบบการขับขี่เนี่ยอยู่ที่ตรงกลาง ก็ชัดเจนดีครับ การใช้งานควบคุมก็มัลติฟังก์ชันเหมือนกับที่ผมเคยรีวิว Mercedes-Benz ทั่วไปนะด้านขวาก็เป็นเรื่องของการขับขี่นะครับมีระบบ Distronic มาให้หรือว่าที่เราเรียกว่าระบบช่วยขับขี่ Speed Limit นะครับในเรื่องของการตั้ง ค่าต่างๆนะความเร็วระยะห่างต่างๆเนี่ยมีมาให้นะครับสำหรับ Vito รุ่นนี้ด้านซ้ายก็เป็นในเรื่องของ Display หรือว่าระบบ Multifunction ที่ควบคุม ระบบ สารบันเทิง ตรงกลางนี่ท่านผู้ชมก็จะเห็นทางด้านนี้ นะ ในเรื่องของตำแหน่งผู้ขับขี่เนี่ยผมชอบเพราะว่า เป็นปรับ4ทิศทางนะครับสำหรับพวงมาลัยเนี่ยก็คนตัวสูงตัวใหญ่เนี่ยปรับได้เบาะเนี่ยไม่ใช่ไฟฟ้านะเป็นแมนนวลขึ้นลงดันหลังต่างๆนะครับเนี่ยเลื่อนได้แบบอิสระนะครับสำหรับผู้ขับขี่เนี่ยเอนเข้าเอนออกได้นะครับเราก็มาถึงมาเรื่องระบบสารบันเทิงกันบ้างนะครับจอก็10 นิ้วกว่าๆเนี่ยท่านผู้ชมก็เห็นนะครับก็สามารถที่จะเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้นะครับเข้ามาดูในเมนูหลักๆก็ตามระบบของ Mercedes-Benz Multimedia รุ่นล่าสุดของเขานี่ ผมกดให้ มีกล้องหลังมาให้นะครับแล้วก็ในเรื่องของกล้องหน้าต่างๆท่านผู้ชมก็สามารถที่จะเลือกดูได้เนี่ยกล้องหลังนะ ตัวเนี้ย มี ตัวเซ็นเซอร์ช่วยจอดมาให้นะครับ ระบบ Navigation มีมาให้นะครับ Radio ต่างๆก็สามารถที่จะกดเข้าไปดูได้เลยตัวนี้ก็เป็นเรื่องของโหมดการขับขี่มาให้มี Lane Keep มาให้ระบบเบรกแบบ Active มาให้มีในเรื่องของ Blind Spot มาให้นะครับ Braking อัตโนมัติมีมาให้ Parktronic ก็มีมาให้เช่นเดียวกันนะครับท่านผู้ชม เรื่องของระบบปรับอากาศก็เป็นแบบ ปรับแบบใช้มือกดนะก็สะดวกดีครับไม่ต้องเข้าไปที่หน้าจอปรับแบบรวดเร็วนะครับนี่ตัวนี้มี Max Cool มาให้เมนูปรับอุณหภูมิแยกอิสระซ้ายขวาที่สำคัญครับประตูไฟฟ้าทั้ง2บานเปิดได้ทั้งซ้ายขวาควบคุมจากผู้ขับขี่มาเลยสำหรับตัวนี้นะก็มีตัว ที่เป็น ตัว Type C ชาร์จแบตมาให้นะครับเชื่อมต่อระบบมัลติมีเดียต่างๆมาให้ กระจกตัดแสงครับแล้วก็ตัวนี้เป็นเรื่องของควบคุมนี่มี Mercedes-Benz มีช่วยเหลือฉุกเฉินมีมาให้ SOS มีมาให้นะครับกด เรื่องของไฟ รถต่างๆเป็นแบบ LED นะก็เปิดปิดนิ่มนวลนะครับ ตรงนี้เป็นอะไรนี่ก็มีไฟมาให้ไฟแต่งหน้ามาให้วัสดุโอเค พื้นเพดานบุเป็นผ้าสีครีมตัดสลับกับสีดำดูห้องโดยสารสว่างอยู่พอสมควรด้านหน้าเนี่ยนั่งได้3คนนะไม่ใช่2คนเพราะคันนี้เป็นตัว119 CDI เดี๋ยวเราไปดูกันที่ด้านท้ายกันบ้างครับว่าสะดวกสบายแค่ไหนสำหรับ Mercedes-Benz รุ่นนี้นะครับตามผมมาเลยครับ นี่ในเรื่องของ ประตูก็เป็นประตูไฟฟ้าเพียงแค่เราเปิดประตูนะประตูก็จะเลื่อนเปิดปิดอัตโนมัติเข้ามาเนี่ย ใช้งานจริงครับที่นั่งข้างหลังเนี่ยก็ได้ประมาณ หลังสุด3นะ กลาง2ตรงส่วนของตอน2อีก3นะครับท่านผู้ชมก็นั่งได้เยอะนะเดินทางเป็นครอบครัวเน้นนั่งเน้นเดินทาง ได้สะดวกรถผู้บริหารแบบเริ่มต้นก็ได้เช่นเดียวกันเนี่ยนั่งหันหน้าเข้าหากันนะครับ เบาะแยกอิสระมีรางเลื่อนขึ้นเลื่อนลงปรับหันหน้าไปข้างหน้าได้เช่นเดียวกันหรือจะปรับพับลงมาแล้วนั่งตอนกลางได้ขนของด้านหลังได้อันนี้ก็แล้วแต่ ท่านผู้ชมที่จะซื้อไปใช้งานนะครับก็เลือก ตามการใช้งานฟังก์ชันของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะ เยอะอยู่พอสมควรในเรื่องของปรับเบาะเนี่ยนั่งสบายนะเบาะเขา upper เนี่ยนั่งแข็งๆแล้วก็รู้สึกให้ตัวอยู่พอสมควรสรีระก็สรีระไซส์ของฝรั่งเพราะว่าเขาเป็น global model นะ เบาะเบอร์ต่างๆมันก็จะรองรับคนตัวใหญ่ๆสูงๆได้อย่างผมเนี่ย180นั่งสบายครับลำโพงนี่ก็มีรอบคันนะแล้วก็ส่วนของแอร์เนี่ยก็มีที่ราวแอร์หลังคาเนี่ยมีมาให้ นะครับท่านผู้ชมข้างในเนี่ยมี4จุดข้างหน้าก็มีอีกเช่นเดียวกันนะครับ ก็ดูดีครับเดี๋ยวเรา ไปดูอีกคันหนึ่งเป็น Mercedes-Benz Sprinter คันนี้ใหญ่ขึ้นมาอีกตามผมมาเลยครับ และอีกคันหนึ่งนะในทริปนี้ที่น่าสนใจก็เรานั่งตัว Sprinter มาตัวนี้เป็นตัวใหญ่สุดของเขานะครับเป็นรุ่นที่ ใช้โดยสารแล้วก็เป็นรุ่นที่ยาวที่สุดนะก็ความยาวเนี่ยก็ประมาณ6เมตรกว่าเรียกว่า7เมตรความสูงเนี่ย2เมตร70เซนการออกแบบของเขาเนี่ยเขาเน้นปรัชญาแบบเรียบง่ายก็แน่นอนครับด้านหน้าก็เป็นแบบ ครีบแล้วก็มีโลโก้ Mercedes-Benz แต่ก็มีกล้องมาให้เพราะรถคันใหญ่เห็นไหมมีระบบอัลตราโซนิกมาให้ช่วยในเรื่องของระบบชนฉุกเฉินมาให้นะครับตัวนี้เป็น Active Braking มาให้ ส่วนไฟหน้าเนี่ยเขาบอกว่าเป็นไฟ LED นะมีคุณภาพความเข้มของแสงเนี่ยสูงอยู่พอสมควรเห็นไหม Daytime Running เนี่ยเป็นรูปปีกหงส์เฮ้ยสวยทีเดียวเนี่ย LED High Performance นะครับคันนี้ลำแสงไกล ส่วนในเรื่องของเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซล4สูบ เรานั่งมาเนี่ยนะครับท่านผู้ชมอัตราเร่งนะครับไม่ว่าจะเป็นความแรงต้นความแรงปลายเนี่ยค่อนข้างสม่ำเสมอเกียร์เนี่ยเข้า smooth ทีเดียวส่วนด้านหน้าเนี่ยกระจกหน้าเขาจะชันๆเชิดๆนะคล้ายๆรถมินิบัส สูงๆหน่อยๆเนี่ยก็ทำให้ทัศนวิสัยในการขับขี่เนี่ยค่อนข้างดีอยู่พอสมควร มีในเรื่องกล้องของความปลอดภัยเนี่ยมีมาให้ เรามาดูกันที่ด้านข้าง ล้อเนี่ยใช้ล้อ ที่เป็น ลาย5ลาย 6 ก้านนะขนาดใหญ่ดิสเบรกเนี่ยขนาดใหญ่อยู่พอสมควร ตัวยางเนี่ยเขาสำหรับบรรทุกคนบรรทุกของนะครับคันนี้ใช้ได้เลยก็คือความนุ่มนวลเนี่ยมีอยู่พอสมควร ด้านข้างเนี่ยท่านผู้ชมก็จะเห็นนะว่าตัวของกระจกมองข้างคันนี้เป็นพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้มี blind spot มาให้ในเรื่องของมุมอับสายตาเตือนระบบเตือนนะเพราะว่ารถเนี่ยค่อนข้างที่จะยาวรถที่จะแซงขึ้นมาข้างหลังเนี่ยเรามองไม่เห็นแล้วก็มีกระจกที่เป็นกระจกวาย support ในเรื่องของมองข้างรถด้านล่างมาอีกนะเผื่อรถสูงเกินไปที่จับก็เป็นแบบธรรมดาครับเป็นดำๆประตูเนี่ย มันเปิดได้ข้างนู้นนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูนะครับอันนี้ยังไม่มีที่เปิด ตัวไฟเลี้ยวเนี่ยข้างๆมีมาให้เพื่อเสริมความปลอดภัยนะท่านผู้ชมในส่วนของ ล้อด้านหลังเนี่ยก็เป็นล้อแม็กลายตาลยางเนี่ยหนาอยู่พอสมควรยางหนาอยู่พอสมควรดิสเบรกขนาดใหญ่ คันนี้เราเห็นแหนบนะมีแหนบเนี่ยขนาดใหญ่แต่ผมว่ารถเนี่ยมันค่อนข้างนิ่มพอสมควรนะเพราะผมนั่งเนี่ยตรงล้อเลย การเกาะตัวการโยนเนี่ยมีนะแต่ว่าเล็กน้อยนะครับเรามาดู ด้านท้ายของเขาเนี่ยโอ้โหมันใหญ่โตมากเลยท่านผู้ชมเหมือนรถบัสขนาดใหญ่มีกล้องมีไฟเบรกดวงที่3มาให้บนหลังคาเนี่ยเขาเป็นระบบคอมเพรสเซอร์แอร์นะจะอยู่ข้างบนจะเป็นราวแอร์มันก็ทำให้ความเย็นเนี่ยสม่ำเสมอในเรื่องของรถที่มีขนาดใหญ่แล้วก็หลังคาสูงนะครับ มีที่ปัดน้ำฝนมาให้ด้านท้ายนี่เปิดแบบ ตู้กับข้าว นะครับ นี่เห็นไหม นั่งเนี่ยได้นะครับ11คนนะข้างหลังเนี่ยใส่ของได้เหลือๆเดี๋ยวผมจะขึ้นไปดูให้ท่านผู้ชมเนี่ยด้านท้ายนะ ยืนได้เนี่ยสูงอันนี้คือ ด้านท้ายใส่สัมภาระนะครับแล้วผมเนี่ยนั่งมาแถวสุดท้ายเลยที่เป็น4แถว ที่นั่งนะครับ เนี่ยโอ้ย มีระบบอัลตราโซนิกมาให้ที่ กันชนด้านท้ายมีมาให้ครบมีไฟทับทิมส่องสว่างมาให้ไฟด้านท้ายยังเป็นหลอดไฟอยู่นะแล้วก็ในเรื่องของไฟหรี่ไฟเบรก เป็นเรื่องของไฟ LED ที่มองเห็นในค่อนข้างคมชัดอยู่พอสมควร เรามาดูกันที่ ในส่วนของตอนผู้โดยสารก่อนที่เราจะไปดูตำแหน่งผู้ขับขี่ นี่เปิดนะครับเห็นไหม เขามีบันได ยื่นมาให้มันก็สำหรับรถ ครอบครัว ที่มีครอบครัวใหญ่ๆนะครับต้องการรถที่มีความใหญ่โตอยู่พอสมควรนั่งสบายคล้ายๆรถโดยสารนะครับ นี่เราก็ขึ้นมาเนี่ยผมยืนได้สบายเลยนะครับ ท่านผู้ชมทุกอย่างเนี่ยเป็น standard มาให้ จากโรงงานเลยนะครับเป็นเปิดปิดประตูแบบไฟฟ้านี่ ก็ประตูขนาดใหญ่ใช้กดเอานะครับเดี๋ยวผมปิดนะ เห็นไหม เนี่ยครับเข้ามาดูข้างในเลยครับ ข้างในของเขาเนี่ยก็จะเป็นเบาะแบบธรรมดาเลยแต่เป็นเบาะที่มีความปลอดภัยเพราะว่ามีเข็มขัดนิรภัยมาให้เพราะมันมาจากโรงงานมันก็จะเป็นอะไรที่มัน fix เรื่องของความปลอดภัยเบาะมันก็จะดูเหมือนนั่งไม่สบายแต่ก็นั่ง ใช้ได้นะไม่ได้ถึงกับแย่นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแต่ก็รับกับสรีระรถได้อยู่พอสมควรนะครับข้างหน้าเนี่ย2นะครับตรงกลางเนี่ย3นะข้างหลัง4นี่ เห็นไหม ผมนั่งด้านหลังมาท่านผู้ชมเนี่ยมันก็จะใหญ่ๆ กว้างๆแบบนี้เลยนะครับ ส่วนราวแอร์ที่บอกเนี่ยมันมีตัวคอมแอร์อยู่ข้างบนหลังคามันก็ช่วยในเรื่องของความเย็นเนี่ยเร็วแล้วก็ทั่วถึงเดี๋ยวผมจะพามาชมในเรื่องของตำแหน่งผู้ขับขี่กันบ้าง ว่าตำแหน่งผู้ขับขี่เนี่ยเป็นอย่างไรเนี่ยผมเดินจากข้างในมาเลยนะ นี่ พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัย3ก้านแบบ multifunction นะครับมีระบบช่วยขับขี่อะไรบ้างนะครับมีระบบ ช่วยการขับขี่เนี่ย Distronic ตัวนี้ก็จะเป็นระบบช่วยรักษาระยะห่างตามการตั้งค่าของเรานะครับว่าห่างเท่าไหร่มีระบบ เร่งความเร็วตามคันหน้านะครับแล้วก็ระบบช่วยเบรก มีมาให้ระบบ lane keep นะครับในเรื่องของกล้องจับวัด เส้นถนนถ้าเราออกอัตโนมัติเนี่ยมันก็จะมีการเตือนแล้วก็ช่วยกลับเข้ามาในเลนพอรถใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันมีแน่นอนครับขับทางไกลเนี่ยอาจจะเมื่อยล้านะครับระบบพวกนี้ก็ช่วยได้ระบบความปลอดภัยก็ช่วยเสริมขึ้นมาให้เราเดินทางด้วยความปลอดภัยถึงที่หมายอย่างปลอดภัยได้อีกหนึ่งชั้นนะครับเกียร์ก็คือเกียร์คอเหมือนกันเป็นตัวก้านเกียร์อยู่ทางด้านขวานะครับส่วนด้านซ้ายเนี่ยก็เป็นเรื่องปัดน้ำฝนนะด้านหน้าด้านหลังนะครับเป็นเรื่องของไฟนะไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวก็จะอยู่ที่ก้านด้านซ้าย multifunction ด้านขวามือเป็นเรื่องระบบช่วยการขับขี่เห็นไหมมีการตั้งระยะห่างนะครับเรื่องของ limit speed ก็มีนะครับเรื่องของด้านซ้ายก็เป็นเรื่องการ control มันระบบ ระบบสารบันเทิง ส่วนจอเนี่ยเป็นจออนาล็อกผสมกับ display ก็จะโชว์ในเรื่องของเกียร์ความเร็วนะครับ แล้วก็ระบบความปลอดภัยที่เราตั้งไว้ ส่วนเรื่องของพวงมาลัยนะก็ปรับ เหมือนเดิมครับเป็น manual นะครับ เดินหน้าเข้าออกถอยหลังตามสรีระผู้ขับขี่นะ เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับ เรื่องปุ่ม control ก็จะอยู่ด้านขวาด้านล่าง ในเรื่องของการปรับไฟ auto ไฟด้านหน้าไฟหรี่ต่างๆ ก็จะอยู่ที่ด้านล่างเช่นเดียวกัน ส่วน ที่นั่งก็จะเป็นที่นั่งแบบ manual นะครับ ก็จะมีดันหลังมาให้นะ ปรับเบาะ ช่วยดันน่อง เลื่อนหน้าขึ้นหลังเอนนอนเอนตั้งอันนี้ได้หลายทิศทางตามสรีระผู้ขับขี่ เรามาดูกันที่ด้าน ในเรื่องของระบบสารบันเทิงกันมั่ง จอ 10 นิ้วนะครับ นี่ ท่านผู้ชมก็เพียงพอสำหรับการใช้งานแอร์ก็เป็นช่องแอร์ขนาดใหญ่นะ ก็ดูครับมีกล้องคันนี้มีกล้องมาให้นะกล้องด้านหลัง กล้องมองรอบคันนะครับ เพราะว่ารถเนี่ยคันใหญ่มีตัวอัลตราโซนิกในการช่วยจอดเนี่ยมีมาให้นะครับ Navigation มีมาให้นะ เรื่องของการปรับวิทยุต่างๆ ก็มีมาให้เห็นไหมในเรื่องของ ESP ระบบ Lane Keep ช่วยจอด System ต่างๆ ก็สามารถที่จะเข้าไปตั้งค่าได้เรื่องกล้องเรื่อง Active Brake เข้าไปตั้งค่าได้ที่หน้าจอตามสไตล์ Mercedes-Benz ด้านล่างกันมั่งในเรื่องของระบบปรับอากาศ อันนี้ก็จะเป็นระบบปรับอากาศแบบรวมนะครับทั้งคันมีปรับอุณหภูมินะครับ พัดลมนะครับ AC มีไฟฉุกเฉินมาให้ระบบหมุนวนอากาศ ระบายฝ้าด้านหน้า ระบายฝ้าด้านหลัง อันนี้ก็จะเป็น ประตูไฟฟ้านี่กุญแจของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่นะครับ แล้วก็มีที่วางแก้วมีอะไรมาให้นะครับท่านผู้ชม ส่วนเรื่องของด้านบนมีที่ใส่ของมาให้นะ ที่บังแดดเนี่ยขนาดใหญ่นะครับ ในเรื่องของการควบคุมมี อะไรมาให้มั่งมีไฟแผนที่มาให้ไฟด้านหน้าด้านหลังมาให้นะครับ ตัวนี้จะไม่มีระบบช่วยเหลือฉุกเฉินหรือ SOS มาให้นะ เพราะว่าเป็นรุ่นใช้งานเริ่มต้นนะครับสำหรับตัว Sprinter ตัวนี้เห็นไหมด้านหลังเขามีคนเนี่ยเรามองเห็นได้เลย เพราะว่ากล้องอยู่ที่หลังคาด้านบน ก็ทำให้เสริมความปลอดภัยเราจะถอยเข้าถอยออกมีเด็กมี สัตว์หรือว่าวัตถุเนี่ยรอบคัน ช่วยเตือนเราได้นะนี่สามารถที่จะกดปรับมองด้านข้างด้านหลังได้นะครับ นี่นะครับนี่ เห็นไหม ช่วยได้นะ ตัวนี้เพราะรถเราขนาดใหญ่พอสมควรนะครับ แล้วสำหรับวันนี้นะครับทุกคน เราก็ได้มาทริป Mercedes-Benz พี่ดอมจัดให้นะมาอยุธยาใกล้ๆแต่เป็นทริปที่ไม่ธรรมดากับรถที่ไม่ธรรมดาใครนะครับที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปรับชมได้นะครับในเว็บไซต์ Mercedes-Benz Thailand นะในเรื่องของราคาเนี่ยก็เข้าไปดูกันได้ไม่ว่าจะเป็น Vito 119 CDI หรือว่าจะเป็นตัว Mercedes-Benz Sprinter ที่เป็น Business รองตัวนี้ก็สามารถที่จะเข้าไปดูไปชมได้นะครับมีความคิดเห็นอย่างไรชอบไม่ชอบอย่างไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับเราได้ครับสำหรับวันนี้ผมประกาศิตก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับกับเมืองเก่าอยุธยาที่เรามาไม่ได้เห็นเมืองเก่าอยุธยาสวัสดีครับ